มาถึงตอนที่จะมอบหนึ่งในทักษะที่ทรงพลังที่สุด ที่จะเปลี่ยนมุมมองของคุณต่อทุกเหตุการณ์ในชีวิตไปตลอดกาล นี่คือบทความเรื่อง เปลี่ยนทุกเรื่องราวให้กลายเป็นความโชคดี ศาสตร์เล่นแร่แปรธาตุโชคชะตา 3 ขั้นตอนเปลี่ยนเรื่องร้ายให้กลายเป็นโชคดีทันที คุณเชื่อเรื่องโชคไหมคะ เราส่วนใหญ่มักจะมองว่า โชคคือพลังลึกลับจากภายนอกที่เราควบคุมไม่ได้ บางวันก็โชคดี บางวันก็โชคร้าย ราวกับว่าเราเป็นเพียงผู้เล่นที่ต้องยอมรับไปตามเกมที่โชคชะตากำหนด แต่จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าฉันบอกคุณว่า โชคดีไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่คือทักษะทางพลังงานที่เราทุกคนสามารถฝึกฝนและสร้างขึ้นมาได้ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ศาสตร์ที่เก่าแก่ที่สุดศาสตร์หนึ่ง นั่นคือการเล่นแร่แปรธาตุโชคชะตา คือการฝึกฝนที่จะเปลี่ยนตะกั่วแห่งเรื่องราวร้ายๆที่เกิดขึ้น ให้กลายเป็นทองคำแห่งโอกาสอันล้ำค่า และที่สำคัญคือ คุณสามารถทำมันได้ทันที ในวินาทีที่เรื่องนั้นๆเกิดขึ้นเลยค่ะ ความจริงที่ต้องรู้ก่อน เหตุการณ์ไม่มีความหมาย นี่คือความจริงที่อาจจะเปลี่ยนมุมมองของคุณไปตลอดกาล เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตเรา ไม่ว่าจะเป็นการตกงาน การเลิกราหรือการผิดแผน โดยตัวของมันเองแล้วไม่มีความหมาย มันเป็นกลาง เหมือนผืนผ้าใบที่ว่างเปล่า แต่เราคือศิลปินผู้ให้ความหมาย เราคือคนที่เลือกเองว่าจะใช้พู่กันที่เรียกว่ามุมมอง วาดภาพโศกนาฏกรรม หรือภาพชัยชนะลงบนผืนผ้าใบนั้น เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณแปะป้ายให้เหตุการณ์ว่า นี่คือโชคร้าย คุณกำลังส่งคลื่นความถี่ของความเป็นเหยื่อออกไป และจะดึงดูดเรื่องราวที่มายืนยันความโชคร้ายนั้นเข้ามาเพิ่ม แต่นักเล่นแร่แปรธาตุจะไม่แปะป้าย แต่จะถามคำถามที่ทรงพลังกว่านั้น และนั่นคือสิ่งที่เราจะมาเรียนรู้กันใน 3 ขั้นตอนต่อไปนี้ค่ะ 3 ขั้นตอนเล่นแร่แปรธาตุโชคชะตา เมื่อมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นตรงหน้า ให้คุณทำ3ขั้นตอนนี้ทันที ขั้นตอนที่ 1 ยอมรับแทนการต่อต้าน ในวินาทีแรกที่เรื่องร้ายเกิดขึ้น สัญชาตญาณของเราคือการต่อต้าน ไม่จริง ทำไมต้องเป็นฉัน มันไม่ควรจะเกิดขึ้น การต่อต้านเปรียบเสมือนการว่ายทวนกระแสน้ำที่เชี่ยวกราก ยิ่งคุณฝืนต้านก็ยิ่งเหนื่อย และยิ่งจมลง สิ่งแรกที่นักเล่นแร่แปรธาตุทำคือ หยุดต่อต้านค่ะ วิธีทำ หายใจเข้าลึกๆ แล้วพูดกับตัวเองในใจหรือพูดออกมาเบาๆว่า โอเค สิ่งนี้เกิดขึ้นแล้ว ไม่จำเป็นต้องชอบ ไม่จำเป็นต้องเห็นด้วย แค่ยอมรับว่าตอนนี้ความเป็นจริงคือแบบนี้ การยอมรับคือการปล่อยให้ตัวเองลอยตามน้ำไปก่อน เพื่อตั้งหลักและมองหาทิศทางใหม่ มันคือการหยุดเสียพลังงานไปกับการต่อสู้ที่ไร้ประโยชน์ ขั้นตอนที่ 2 ค้นหาของขวัญที่ซ่อนอยู่ หลังจากที่คุณสงบลงจากการยอมรับแล้ว ขั้นตอนที่ทรงพลังที่สุดได้เริ่มต้นขึ้น ให้คุณถามตัวเองด้วยคำถามมหัศจรรย์นี้ มีของขวัญอะไรซ่อนอยู่ในสถานการณ์นี้ คำถามนี้จะเปลี่ยนสมองของคุณจากโหมดปัญหาเป็นโหมดความเป็นไปได้ทันที คำถามช่วยขยาย เรื่องนี้กำลังสอนบทเรียนอะไรที่ล้ำค่าให้ฉัน การที่ประตูบานนี้ปิดกำลังจะทำให้ประตูบานไหนเปิดออก เรื่องนี้กำลังบังคับให้ฉันต้องพัฒนาทักษะด้านไหนที่ฉันไม่เคยสนใจมาก่อน เรื่องนี้กำลังปลดปล่อยฉันจากอะไรบางอย่าง ที่ไม่ใช่สำหรับฉันอีกต่อไป ตัวอย่างเช่น ตกงาน ของขวัญคืออิสระที่จะได้เริ่มต้นทำในสิ่งที่รักจริง ๆ เลิกกับแฟน ของขวัญคือโอกาสที่จะได้กลับมารัก และรู้จักตัวเองอย่างลึกซึ้ง ป่วย ของขวัญคือสัญญาณเตือน ให้กลับมาดูแลร่างกายและสุขภาพอย่างจริงจัง ขั้นตอนที่ 3 ประกาศความหมายใหม่ด้วยความรู้สึก เมื่อคุณมองเห็นของขวัญหรือโอกาสที่ซ่อนอยู่แล้ว ขั้นตอนสุดท้ายคือการแปะป้ายความหมายใหม่นี้ ลงไปให้กลายเป็นความจริงทางพลังงานของคุณ วิธีทำให้คุณพูดประโยคทรงพลังนี้ออกมาด้วยความรู้สึกที่แท้จริง ขอบคุณสำหรับเรื่องร้ายที่เกิดขึ้น เพราะมันทำให้ฉันได้ของขวัญที่ค้นพบ ขอบคุณที่ฉันตกงาน เพราะมันทำให้ฉันได้มีโอกาสสร้างธุรกิจของตัวเอง ขอบคุณที่ความสัมพันธ์นั้นจบลง เพราะมันทำให้ฉันได้กลับมาเห็นคุณค่าในตัวเอง หัวใจสำคัญคือ ต้องพูดพร้อมกับสร้างความรู้สึกขอบคุณ และตื่นเต้นกับโอกาสใหม่นั้นขึ้นมาจริง ๆ นี่คือขั้นตอนที่ตะกั่วจะถูกแปรสภาพให้เป็นทองคำอย่างสมบูรณ์ บทสรุปที่ทรงพลัง โชคดีหรือโชคร้าย ไม่ใช่สิ่งที่ถูกกำหนดมาจากฟ้า แต่มันคือการตีความที่เราเลือกจะมอบให้กับทุกเหตุการณ์ที่ผ่านเข้ามาในชีวิต นักเล่นแร่แปรธาตุที่แท้จริง ไม่ได้เปลี่ยนโลหะภายนอก แต่เปลี่ยนมุมมองภายใน จงเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุแห่งชีวิตของคุณเอง แล้วคุณจะค้นพบว่า ทุกก้อนตะกั่วที่จักรวาลโยนมาให้คุณ แท้จริงแล้วคือก้อนทองคำที่รอคอยให้คุณมาค้นพบ คำแนะนำส่งท้ายนะคะ ครั้งต่อไปที่มีเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้น ลองใช้ 3 ขั้นตอนนี้ดูนะคะ แล้วมาคอมเมนต์แบ่งปันกันว่า คุณสามารถแปลเปลี่ยนตะกั่วก้อนนั้น ให้กลายเป็นทองคำอะไรได้บ้าง แล้วพบกันใหม่ค่ะ